สวัสดีครับ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ถ่ายชมบรรยากาศนะครับผมของน้องใบบุญตอนนี้อาการไปถึง 97% แล้วใกล้จะเต็มร้อยทุกขณะแล้วครับวันนี้นะครับผม นะครับดูครับน้องทานอาหารอย่างขมักเขม้นเลยนะครับผมโอ้โหตอนนี้นะครับเป็นจริงเป็นจังมากสำหรับใบบุญของเรานะครับตอนนี้นะครับ ทานอาหารได้แล้วครับ ใบบุญไหนดูหน้าตาสิโอ้หน้าตาแจ่มใสขึ้นเยอะ หน้าตาแววตาแจ่มใสขึ้นเยอะเลยนะวันนี้นะตัวเล็กนะ นะตัวเองนะ แหมนี่ครับจริงๆใบบุญของเรานะครับ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีอะไรมารายงานท่านด้วยนะครับ กราบสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่าน วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เรามาเจอกันและก็ วันนี้มีคลิปน่ารักน่ารักของโบโบมาให้ท่านได้รับชมด้วยว่าตอนนี้อาการของโบโบไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้ก็คุณหมอได้ปิดโรงพยาบาล3 วันเนื่องจากปิดปีใหม่เพิ่งได้หยุดปีใหม่ครับผมคุณหมอเลยแจ้งมาให้ผมไปรับโบโบมาดูแล3 วันแล้วก็วันที่14ให้เอาไปให้ที่โรงพยาบาลคืนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้รับโบโบมานะครับแล้วก็ให้เอาไปแยกไว้อีกพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ้านใกล้เคียงที่ผมพักนี่แหละเพราะว่าอยู่ใกล้ช้างไม่ได้เดี๋ยวจะติดเชื้อเพิ่งผ่าตัดมาใหม่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง น้องร้องใบบุญก็เลยกลัวนะครับก็เลยแยกน้องไปอยู่อีก สถานที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับผมก็เลยเอามาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคลิปให้ชมด้วยสั้นๆนะครับคลิปหนึ่งนะครับว่าโบโบเป็นยังไงบ้างผ่าตัดมาแล้วทีนี้ วันนี้นะครับผมจะมีคลิปของการขุดสระน้ำนะครับของบ้านไร่ใบบุญของเราให้ท่านได้รับชมด้วยว่าตอนนี้บ้านไร่ใบบุญไปถึงไหนแล้วทำอะไรไปบ้างแล้วหลังจากการขายผ้าไหมของเรานั้นนะครับประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนตอนนี้แล้วก็ บ้านไร่ใบบุญของเราทำอะไรไปบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ท่านชมนะครับเป็นบางช่วงบางตอนนะครับผม ซึ่งเป็น คลิปนะครับ บางช่วงบางตอน ที่แมคโครขุดน้ำบ่อนะครับแล้วก็ ทำอะไรไปบ้างแล้วที่บ้านไร่ใบบุญหลายท่านก็คงอยากจะเห็นหลายท่านคงอยากจะทราบเหมือนกับผมนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ท่านได้รับชมกันว่า ตอนนี้ ทำอะไรไปบ้าง คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวท่านสามารถ ไปรับชมคลิปได้เลยครับเราจะตัดต่อใส่กันเป็น3คลิป เป็นคลิปขุดบ่อด้วยคลิปโบโบตอนช่วงท้ายนะครับผมวันนี้ขอบคุณที่ท่านในการติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ พบกันช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ โอ้ยกินนมอยู่พี่น้องเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัด ทานนมก่อน โอ้ยกำลังดูดนมอร่อยเลย นี่ครับแจ่มใสขึ้นเยอะครับ แม่บุญขี้ดื้อ
เปิดน้ำเหรอ เวทารถชุบ ไง เวทารถชุบ เวดาแซงไงบ่ ขึ้นบ่ ว่าดาแซงไงไงคนนี้เหรอ ถ่ายจูไปออนเพลงมาแม่โยม อ๋อ มาซัดบ่ ครับวิดีโอ ถ่ายแล้วไง
เออ ถ่ายแล้วโอเค
กล้าที่ไหนนะ ไม่โชเฟอร์ ฮะ ไม่โชเฟอร์ ครับ <laughs> ล็อกเตเลยโชเฟอร์เลย ฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ดูตอนนี้อาการของน้องกำลังมาจากการผ่าตัดพักฟื้นนะครับ คุณหมอให้เอามาที่บ้านนะครับ เพราะว่าคุณหมอปิด 4 วัน แต่เบื้องต้นผ่าสองที่ครับนี่ครับ ขาด้วยสะโพกด้วย สะโพกหักนะ นะครับ ต้องให้อยู่ในกรงแบบนี้ห้ามออกจากกรงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะติดเชื้อได้นะครับ
ดีมากเลยอะพี่
นะครับ คือก็ห้ามให้ออกจากกรงเด็ดขาดเลยเพราะว่าหมอว่าถ้าออกจากกรงเนี่ย มันจะติดเชื้อ
นี่ผมเอาไปนี่ผมต้องเอากลาง
เดี๋ยวผมถ่ายก่อน นี่ครับตอนนี้กำลังนำมาจากโรงพยาบาลเพื่อมาอยู่ที่นี่3 วันห้ามออกจากกรงเด็ดขาดนะครับเพราะว่าคุณหมอหยุดปีใหม่นะครับเพิ่งได้หยุดปีใหม่คุณหมอก็เลยให้เอามาดูแลอยู่ที่นี่ก่อนนะครับ อีกวันที่14นะครับจะเอาไปอยู่ที่โรงพยาบาลอีกนะครับผมเพื่อที่ไปตัดไหมแล้วก็ไปพักฟื้นทำกายภาพบำบัดนะครับสำหรับคนที่ห่วงใยน้องนะครับก็เลยให้ถ่ายให้ชมกันครับเพราะว่าหลายท่านก็ถามหาน้องว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ น้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้องอยู่ในกรงตลอดเวลานะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยน้องครับสวัสดีครับ